ราชนิยมอเมซอนนะครับ
โหสุดยอดครับ
มีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับถามกันมาเยอะมากๆเลยนะเกี่ยวกับ วิธีการมัดชุดปลายสายนะครับเบื้องต้นเนาะผม ขอเรียกว่ามือใหม่หัดตกชิงหลิวแล้วกันนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาแชร์วิธีการตกชิงหลิวนะแต่ฉากหลังจากนี้อาจจะเป็นฉากการประกอบอาหารที่ผมเคยแชร์ไปนะครับแต่ผมจะทำคลิปแบบสั้นๆไวๆแล้วกันเนาะ ท่านที่เคยดูน่าจะเข้าใจว่าเป็นยังไงนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นการใช้อาหารอย่างละส่วนสามส่วนกับน้ำสองส่วนนะครับปรับสูตรให้น้อยลงเพื่อ ดึงเกี่ยวได้ง่ายขึ้นนะสำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญนะครับ นะครับน้ำสองส่วนนะ ทำไมเราต้องผสมอาหารก่อนเพราะว่าต้องใช้เวลานะครับในการดูดซึมน้ำประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะแล้วค่อยไปมัดชุดปลายสายนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราผสมเหยื่ออ่อยนะครับเหยื่ออ่อยผมจะสีทองทองเหลืองๆเลยนะเพราะลำข้าวกล้องผมเนี่ยมีส่วนผสมข้าวโพดนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะหนึ่งต่อหนึ่งผสมกัน แล้วอัตราส่วนของน้ำเนี่ยก็ครึ่งหนึ่งของอาหารทั้งหมดนะครับก็ประมาณสามแก้วเหมือนกันเพราะว่าเราทั้งหมดหกแก้วใช่ไหม ก็คนกันทิ้งไว้ประมาณประมาณห้าถึงสิบนาทีนะครับประมาณนี้ ในคำอธิบายนะครับผมจะใส่ช่วงเวลาของแต่ละนาทีเข้าไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆนานาคนไหนที่ทราบแล้วที่เป็นแล้วนะครับก็สามารถข้ามไปได้เลยนะไปดูช่วงที่เราอยากดูนะครับจะมีดีเทลข้างในแน่นอนนะแต่ถ้าเป็นมือใหม่หัดตกจริงๆเลยเนี่ยครับหรือมัดไม่เป็นเลยเนี่ยผม แนะนำดูให้จบนะครับจะมัดเป็นและได้ตกปลาเลยนะครับ พักดื่มน้ำสักครู่นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวลุยต่อนะดื่มน้ำแป๊บนึง เมื่อกี้เนี่ยแบบ หนึ่งชั่วโมงแล้วอะ <laughs> เมื่อแค่นี้ โอเคเดี๋ยวลุยต่อนะครับ หนึ่งสายเอ็นนะครับสองทุ่นนะครับสามที่เสียบทุ่นนะครับ สี่ ตัวหยุดทุ่นนะครับ stopper นะครับ สี่นะครับห้า ตะกั่วฟิวนะครับตะกั่วเอาไว้ถ่วง ตัวทุ่นนะ หก นะครับ ลูกหมุนก้านยาวเอาไว้พันตะกั่วนะครับแล้วก็นี่นะครับสำคัญที่สุดที่ต้องตกปลานะ ตะขอนะครับ ใหม่ๆก็ ศูนย์จุดแปด เบอร์หนึ่งนะครับเจ็ดอย่างนะครับเจ็ดอย่างจำไว้นะครับ ก็เรียกว่าชุดปลายสายก็ต้องมีสายเอ็นเป็นอันดับแรกนะครับสายเอ็นก็แรกๆก็สักสิบปอนด์สิบสองปอนด์ก็ได้นะครับ อ่าย่าไม่เกี่ยวนะแล้วก็ต้องมีทุ่นนะครับไม่มีทุ่นเราไม่รู้สัญญาณนะสัญญาณขึ้นลงของปลานะครับ มีทุ่นก็ต้องมีที่เสียบทุ่นนะเห็นไหมครับอ่าเราเสียบยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่านี่นะครับมีรูใช่ไหมฮะมีรูเนาะแล้วก็เราก็เอาตัว ทุ่นนะครับก็เสียบเข้าไปเลยมืออาจจะสั่นหน่อยๆนะครับอาจจะอยากกินน้ำเก๊กฮวยนะก็เนี่ยก็เสียบเรียบร้อยก็ประมาณนี้ แล้วเวลาเราเสียบทุ่นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วเราทำยังไงเวลาเราร้อยเข้าไปในสายเอ็นนี้นะครับเพื่อนนานาดูนะพี่เพียงน้องดูนะครับ ร้อยไปปุ๊บเนี่ยมันจะเคลื่อนตัวได้นะขึ้นลงขึ้นลงเห็นไหมครับขึ้นลงขึ้นลงประมาณเนี้ย แล้วทำยังไงเราถึงจะบังคับให้มันอยู่กับที่ได้ก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับตัวหยุดทุ่นหรือเราเรียก stopper นะ ก็เรียกทับศัพท์ไปเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือผมทำเสร็จแล้วให้ดูก่อนให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะว่าเข้ายังไง พอมันเลื่อนปุ๊บเนี่ยเรามี stopper บนล่างเนี่ยมาขยับมาใกล้กันปุ๊บเนี่ยนะครับมันขยับไม่ได้แล้วครับเห็นไหมฮะเราบังคับมันได้ละก็คือตัวบังคับทุ่นนะครับ มือผมนะครับเป็นน้ำทุ่นเวลาโยนลงไปมันจะนอนแบบนี้นะครับมันไม่สามารถตั้งได้นะถ้าไม่มีตัวถ่วงนะครับ แล้วเราใช้อะไรถ่วงก็ใช้ตะกั่วนะครับตัวนี้เรียกว่าตะกั่วฟิวนะ อ่าเป็นตะกั่วเส้นนะครับ เนี่ยนะครับ ตะกั่วสามารถถ่วงทุ่นลงไปได้นะแต่ไม่ใช่ถ่วงแบบนี้นะครับอันนี้ผมทำให้ดูว่าเมื่อมีตะกั่วมันสามารถจะถ่วงทุ่นเนี่ยให้จมลง ในน้ำได้เลยประมาณนั้นนะครับจมไม่มีทุ่นมันก็ขึ้นนะครับลงไปปุ๊บมีตะกั่วมันก็จะจม แล้วก็จมหายไปได้เลยนะครับ โอเคครับ จากนั้นเนี่ยแล้วตะกั่วตัวเนี้ย เราจะ พันไว้ที่ไหนเพื่อถ่วงทุ่นนะครับ เราลองเอาสายเอ็นมาดูดิว่ามันถ่วงมันพันได้ไหมลองพันนะครับ อ่าสามรอบสี่รอบนะครับนี่มันจะใช้ได้ไหมอ่ะในเมื่อมันพันแล้วมันเบี้ยวอ่ะสายเอ็นก็ไม่ตรงนะครับมันใช้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้อะไร อุปกรณ์ที่บอกไปตั้งแต่ทีแรกนะครับเราต้องใช้ตัวนี้นะในการพันเก็บตะกั่วนะครับตัวนี้เรียกว่าลูกหมุนก้านยาวนะครับ อาจจะพูด ช้าหรือยาวหน่อยนะครับแต่มันน่าจะดีสำหรับเพื่อนๆนะที่เป็นมือใหม่นะลูกหมุนก้านยาวโอเคเลยนะครับกดไลค์ให้เดี๋ยวเราจะพันให้ดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เอามันมาพันได้เลยตรงแกนกลางนะครับลูกหมุนก้านยาวเนี่ย มันมีแกนยาวอยู่นะครับเราก็พันไปได้เลยนะพันก็เราอยากพันยาวเท่าไหร่กี่ทบก็ได้นะแล้วแต่พันไปก่อนนะครับไม่ต้องซีเรียสมากนะ พันไปได้เลยนะครับอ่าตอนนี้ผมทานพันประมาณหนึ่งรอบครึ่งนะครับแล้วสำคัญที่สุดก็ตะขอนะครับ อ่าชิงหลิวผมใช้สองตัวนะสองตัวนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันมัดยังไงนะครับ โอเคครบเดี๋ยวเราไปลุยกันเริ่มมัดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มมัดให้ดูเลยนะ
ก็ตัวนี้เป็นปลายคันชิงหลิวนะครับเป็นปลายใหม่นะ เราก็เอาสายเอ็นนะครับด้านใดด้านหนึ่งมาได้เลยนะ ทบลงมานะครับ ระยะประมาณสักสิบเซนสิบห้าเซนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยตัดที่เหลือออกนะตีเป็นครึ่งวงกลมนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีมัดเนี่ยเรามัดปมสายคู่นะเหมือนมัดเงื่อนตายอะอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมไม่รู้เรียกอะไรประมาณนี้นะมันก็เรามัดปมนะครับ ใส่คู่ให้มันเป็นเงื่อนตายไปนะครับไม่ต้องคิดมาก ใช้ได้นะตอนนี้เราใช้ stopper หนึ่งตัวนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ดึงเข้าไปนะ ตัวสายเอ็นจะถูกบาดด้วย stopper นะครับจะมีรอยบาดอยู่นะแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราชำนาญแล้วเราค่อยเปลี่ยนวิธีการใส่หรือว่าแชร์วิธีทีนะครับที่จะทำให้มันปลอดภัยมากกว่านี้นะ เราคล้องเข้าไปที่ปลายคันนะครับ อย่าอย่าไปคล้องตรงนี้นะตรงคันนะครับเพราะว่ามันจะทำยังไงนะเดี๋ยวดูนะมันจะหักนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคล้องตรงปลายหมายนะแล้วก็รูด stopper เข้าไปขยับขึ้นไปปลายสุดนะครับก็โอเคละ ให้มันแน่นนะ ก็เราวันนี้ใช้คันห้าเมตรสี่นะครับแล้วก็ยืดสุดแล้วก็ดึงสายเอ็นนะครับมาตรงปลายสุดตรงโคนนะครับให้เท่ากันแล้วตัดได้เลยนะ เดี๋ยวค่อยดัดแปลงทีหลังนะครับเอาเท่านี้ก่อนจะไม่งงนะครับ หลังจากที่เรา โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเราผสมอาหารไว้นานแล้วขอบีบนวดแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมให้ดูใหญ่นะครับ หลังจากที่เรา ตัดสายเอ็นเท่ากับคันนะครับเราก็ใช้ stopper สองตัว ลูดเข้าไปในสายเอ็นได้เลยนะครับ สองอันนะครับ โอเคเราดันขึ้นนะแล้วก็หลังจากนี้ก็ใช้ที่เสียบทุ่นนะครับใส่เข้าไปต่อนะ ครับประมาณนี้อ่าแล้วก็ stopper เพิ่มอีกสองตัวนะครับ แล้วก็ลูดเข้าไป นะครับก็ตัวนี้เราจะมี stopper บนสองล่างสองแล้วก็ที่เสียบทุ่นหนึ่งนะครับ เหตุผลเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแล้วเราก็ใช้ทุ่นนะครับมาติดตั้งได้เลยนะก็เสียบเข้าไปรูที่เสียบทุ่นได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะ โอเคตอนนี้เราใช้ลูกหมุนก้านยาวเพื่อมาพันตะกั่วในการถ่วงทุ่นนะครับ วิธีการมัดเนี่ยเงื่อนนี้ไม่ค่อยถูกต้องนะแต่สามารถทำไปนำไปตกปลาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเงื่อนที่ถูกต้องเดี๋ยวค่อยมัดอีกทีเนาะวันนี้เรามัดให้ เราตกได้นะครับก็เป็นเงื่อนตายเหมือนกัน นะครับมัดปมสายคู่นะเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็เอาตะกั่วฟิวตะกั่วเส้นนะครับก็มาพันได้เลยนะ จะพันเท่าไหร่ก็พันไปเลยนะครับพันได้เลยนะทบสองทบ ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับตะขอเนี่ยผมรบกวนให้ไปศึกษาวิธีการมัดตะขอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากนะครับเป็นสองตะขอนะครับ โอเคชิ่งยาวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับของผมที่ผมใช้ประจำนะ ก็เดี๋ยวเราเอาตะขอเนี่ยสวมเข้าไปในรูของลูกหมุนได้เลยนะครับแล้วก็ดันออกไปนะฮะ นะครับประมาณนี้ ระยะของตะขอเนี่ยเราจะให้ห่างกันประมาณสิบเซนนะครับบางทีผมก็สิบห้าเซนแล้วแต่สถานการณ์นะ แล้วเราก็ตีปมสายคู่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยแล้วก็มัดเป็นเงื่อนตายได้เลยนะตัวปมของเงื่อนตายนี่นะครับถ้ายิ่งใกล้ใกล้ลูกหมุนเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับโอเคตอนนี้ผมสาธิตผมมัดได้ประมาณนี้นะ
ผมจะไปถ่วงตรงนั้นให้ดูนะ ผมเตรียมไว้ละ
ตะกั่วที่เราพันนะครับแบบไม่ต้องซีเรียสเนี่ยมันจะจมทุ่นนะครับลงไปและตะกั่วเนี่ยนะครับจะแตะพื้นนะแบบนี้ตะขอแตะพื้นนะครับ แล้วก็ทุ่นมันก็ตั้งตรงนะ เราจะตัดแต่งตะกั่วนี้นะครับเพื่อให้ทุ่นเนี่ยค่อยๆขยับตัวลอยขึ้นเหนือน้ำนะเนี่ยเราตัดปุ๊บทุ่นก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับตัดไม่ใช่ตัดทีเดียวนะค่อยๆตัดค่อยๆแต่งนะครับปลายทุ่นโผล่พ้นน้ำก็คือโอเคนะครับ สาธิตจริงให้ดูนะครับเราโยนลงไปนะครับตะกั่วแตะพื้นไม่ได้นะครับเราต้องทำยังไงก็ตัดแต่งนะครับตัดเรื่อยๆนะ โอเคเราก็โยนลงไปต่ออ่าเริ่มเหมือนกับว่าจะโอเคนะครับ ตะกั่วนะครับอยู่กลางน้ำตัวทุ่นเนี่ยตอนนี้โผล่พ้นน้ำไปหนึ่งข้อนะครับเดี๋ยวเราดูนะแต่ยังไม่พอนะเราต้องการเจ็ดข้อนะครับแปดข้อหกข้อก็ได้แล้วแต่นะครับ โดยการตัดแต่งตะกั่วนะตอนนี้ต้องตัดแบบนิดเดียวนะครับค่อยๆตัดค่อยๆแต่งนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะไป
นะครับตัดตัดปุ๊บเนี่ย ให้มันโผล่ออกมาประมาณนี้นะครับ เจ็ดแปด ข้อนะครับอย่าตั้งสามตกสองตั้งสองตกหนึ่งนะครับเพราะธรรมชาติจะไม่ปราณีคุณแน่นอนนะ อันนี้เดี๋ยวคุณตกเราจะเข้าใจนะครับ ตะกั่วอยู่กลางน้ำ ตะขออยู่เหนือ หน้าดินนะครับ แล้วก็ทุ่นอยู่เหนือน้ำเนี่ยตอนนี้โอเคแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่วงเหยื่อนะครับแล้วเหยื่อจะไปแตะหน้าดิน วิธีตกนี้เรียกว่า balance แตะนะครับแตะคืออาหารแตะหน้าดินตะกั่วไม่แตะนะ ผมปั้นเม็ดไว้เม็ดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราหย่อนลงไปนะ ทุ่นเราจะถูกอาหารเนี่ยจมลงไปแน่นอนนะครับ แล้ว ตะกั่วเราอยู่กลางน้ำนะครับเห็นไหมฮะแล้วอาหารแตะหน้าดินนะตอนนี้เหมือนไม่แตะจริงๆมันแตะนะครับมันมีหญ้าอยู่ข้างล่างนะ โอเคนี่ก็เรียกว่าการตกแบบ balance แตะนะครับดูอาหารอีกทีนะตอนนี้ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่เหลือเราเราปรับทุ่นนะครับดัน stopper เพื่อให้ทุ่นเนี่ยโผล่พ้นน้ำนะครับเดี๋ยวเราดูนะประมาณนี้นะครับผมสาธิตให้ดูก่อน เดี๋ยวผมจะหย่อนลงไปให้ดูอีกทีนะครับ
เออ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพูดเลยแล้วกันนะก็คือ balance ตัวเนี้ยเราตั้งเป็นแบบ balance แตะนะครับ balance แตะนะ balance แล้วก็แตะแตะหมายถึงอาหารแตะนะครับตะกั่วไม่แตะนะ อาหารแตะนะครับ อาหารเนี่ยตัวเนี้ยแตะพื้นนะครับ ตะกั่วไม่แตะตะกั่วอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ทุ่นโผล่พ้นน้ำนะครับ โอเคอันนี้ก็เราเซตได้เรียบร้อยแล้วโอเค ถือว่าใช้ได้นะครับประมาณนี้ นะครับตกไม้ตายกับตกลอยยังไงโดยใช้ชุดปลายสายตัวนี้เลยนะครับ โอเค สักครู่นะ ตัวนี้นะครับ ต้องมีชุดเบอร์หนึ่งอ่าผมถ่ายดีๆนะครับเราเห็นนะครับหนึ่ง เบอร์สองเบอร์สาม นี่นะครับ โอเค ก็ การจะมัดครั้งเดียวแล้วตกได้ทั้งสามแบบเลยเนี่ย ก็คือต้องใช้ ทุ่นเซตสามดอกนะครับ ทุ่นเซตสามดอกนะอตอนนี้ผมยังไม่มีขายนะครับ ถ้า เพื่อนๆนะจะไปซื้อเนี่ยก็ไปหาซื้อตามร้านทั่วไปได้เลยบอกเขาว่าเป็นชุดเซตสามดอกอ่ะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอย่างเงี้ย ที่เราตั้งตัวนี้นะครับ balance แต่เราใช้เบอร์สองนะ เดี๋ยวถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นไม้ตายเนี่ยเราก็ใส่เบอร์หนึ่งเข้าไป แล้วก็ถ้าจะตกลอยก็ใส่เบอร์สามเข้าไป เพราะว่าเบอร์หนึ่งเล็กกว่ามันก็จะสามารถ ถ่วงตะกั่วไปแตะพื้นได้ เพราะเบอร์สามใหญ่กว่ามันก็จะยกอาหารลอยได้แค่นี้เองนะอันนี้เราเปลี่ยนทุ่นเบอร์หนึ่งเข้าไปนะครับดูนะครับนี่ แล้วเราก็หย่อนเข้าไปอันนี้ระยะเท่าเดิมนะเนี่ยลองดูนะ
ปึ๊บนะ ก็ตะกั่วตอนนี้มันแตะพื้นแล้วเรามองไม่เห็นเพราะมันไม่ชัดใช่ป่ะ เนี่ย โอเคพอเป็นแบบแบบนี้ปุ๊บอะเราก็ปรับตัวนี้ ปรับขึ้นมา อืม โอเค เรียบร้อย โผล่พ้นน้ำก็คือใช้ได้เลย ถ้าจมก็ใช้ไม่ได้อะอะไรประมาณนะ อ่าโอเคอันนี้ได้นะเดี๋ยวจะทำตกร้อยดูนะครับง่ายๆเหมือนกัน โอเคแล้วก็เปลี่ยน ทุ่นเบอร์สามกันจะวะ มันดูเห็นเปล่านะดูนะทุ่นเบอร์สาม ดูนะ ใกล้ๆเลยให้มันลอยแบบเนี้ย เนี่ย ผมปรับใกล้ๆดูนะ ปรับเข้ามาเลย นะครับใกล้ๆนะ มันจะมีระยะถึงพื้นแค่นี้เราก็เสียบเข้าไปเลยเสียบเบอร์สามนะครับเข้าไป อืม เอาง่ายๆอยู่แบบเนี้ย นะลองดูนะเดี๋ยวลองดูนะ ว่าลอยเปล่านะ อันนี้สายยกขึ้นนะครับ นี่ ดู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 ลอยไหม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 เวิร์น ลอยไหม ไม่ลอยใช่ไหม ไม่พ้นเพราะอะไรเพราะอะไร เพราะว่านี่มันใหญ่ไปเห็นป่ะ เราก็ปั้นให้มันเล็กลงนะครับจนกว่ามันจะลอยได้นะผมหยิบออกให้ อ่ะครึ่งหนึ่งดูว่าจะลอยไหม โอเคมันเล็กลงแล้วเนาะ ดู ดูนะครับจะลอยลอยไหมนะดูนะ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับ ดูจมไหมดูจมเปล่าจมไหมจมไหม เนี่ยเห็นไหมครับมันไม่จมนะ อาหารจะอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมสูบหาให้ดู นะ มองไม่เห็นเลยน้ำบ่อตรงนี้มันจะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม โอเคนะครับ อาหารลอย ตะกั่วลอย ทุ่น โผล่พ้นน้ำ อันนี้คือลอยนะครับโอเคประมาณนี้ จำไว้นะครับว่าเรามีมีอาหารใช่ไหม มีตะกั่วแล้วก็มีทุ่นนะครับสามอย่างนี้นะ คือ อาหารแตะพื้นตะกั่วแตะพื้น ทุ่นโผล่พ้นน้ำนะครับอันนี้คือแบบที่หนึ่งนะแบบที่หนึ่ง ส่วนแบบที่สองเป็นยังไง มาเลื่อนลงมาหน่อยนึง เราเห็นนะเราเห็นว่าอาหารมันยังแตะพื้นนะครับ แต่ว่าตะกั่วอยู่ระหว่างอยู่กลางน้ำแล้วกันพูดว่ากลางน้ำแล้วกันนะอันนี้แบบที่สองนะ ทุ่นโผล่พ้นน้ำนะครับอันนี้คือแบบที่สองนะ สองย้ำนะสองแบบที่สองนะ ชื่อเรียกเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน แบบที่สามคือแบบนี้ เราเห็นไหมครับว่าอาหารกับตะกั่วมันเลื่อนขึ้นนะ อาหารอยู่บนน้ำเยอะอยู่กลางน้ำตะกั่วอยู่กลางน้ำแล้วก็ ทุ่นโผล่พ้นน้ำ โอเคอันนี้ก็คือแบบที่สามนะหนึ่งสองสาม ก็คือทุ่นของเราอ่ะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามใช่ไหม เซตมันจะเซตสามดอกแบบนี้ นะครับ แบบที่หนึ่งก็ใช้เบอร์หนึ่ง แบบที่สองใช้เบอร์สองนะ แบบที่สามก็ใช้เบอร์สามนะครับของยังไม่มีขายนะ ถ้าเกิดว่า มีพ่อค้าแม่ค้าที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ชิงหลิวอ่ะก็โพสต์ลงใต้โพสต์นี้ได้นะครับถ้ามีคนสนใจเยอะนะ ก็ เข้าไปร้านไปถามเลยทุ่นเซตสามดอกนะครับ โอเคประมาณนี้หนึ่งสองสาม โอเค
意思，不好意思，嗯，不好意思，不好意思。
อันนี้ก็ผลงานของน้องๆน้องประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของผมประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใหญ่มากนะ <laughs> นี่นะ เห็นไหม โอเคเดี๋ยวดู สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นตัวเมียเปล่าวะเนาะ นี่ นี่ก็ไม่ใหญ่มากนะครับประมาณน่าจะเก้าขีด ถ่ายถ่ายให้มุมนั้นหน่อย อืม ประมาณเก้าขีดจะเป็นตัวเมียนะ ไม่ถึงโลไม่ถึงโลแต่แรงดีมาก ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์มาคุยกันนะ โอเค
ตรงไหนที่ผิดพลาดนะครับ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ แนะนำกันได้นะครับ คอมเมนต์มาคุยกัน ยังไงผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมเนชครับ Hello 大家好，我叫เนช。